เรื่องของเทคโนโลยีนิวเคลียร์กันนะคะเมื่อพูดถึงนิวเคลียร์หลายคนก็มักจะคิดถึงแต่โรงไฟฟ้านะคะแต่ว่ารังสีแล้วก็นิวเคลียร์เนี่ยมีประโยชน์ต่อการรักษาโรคและการผลิตสินค้าด้วย ซึ่งเกาหลีใต้มีการพัฒนาเทคโนโลยีสูงขึ้นจนเป็นผู้นำในด้านนี้นะคะติดตามจากรายงานของคุณชุติมาอนันตสวัสดิ์กันค่ะ
ภายในสถาบันวิจัยด้านนิวเคลียร์แครี ตั้งอยู่ในเมืองแดจอง เมืองแห่งอนาคตและศูนย์กลางวิทยาศาสตร์ชั้นสูงของเกาหลีใต้ มีเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบสระน้ำ เช่นเดียวกับประเทศไทย ในช่วงเริ่มต้นของการพัฒนาเทคโนโลยีนิวเคลียร์เพื่อการวิจัยของเกาหลีใต้ มีความใกล้เคียงกับประเทศไทย แต่ปัจจุบันเกาหลีใต้มีการพัฒนาเทคโนโลยีนิวเคลียร์เพื่อการวิจัยก้าวล้ำกว่าประเทศไทย ประโยชน์ของเครื่องปฏิกรณ์ฮานาโรสามารถผลิตรังสีไอโอดีน หนึ่งสามหนึ่ง สำหรับการรักษาวิจัยมะเร็ง ไทรอยด์ และอิริเดียม หนึ่งเก้าหนึ่ง ใช้ในงานถ่ายภาพ และยังสามารถพัฒนาวัตถุกึ่งตัวนำเซมิคอนดักเตอร์ ในอุตสาหกรรมรถยนต์และไอที สร้างรายได้ รวมทั้งผลผลิตพลังงานถึง สามเปอร์เซ็นต์ ของมวลรวมประชาชาติ
The Korean economy became very fast. So at that time we need more nuclear power.
ผู้บริหารบอกว่า
And also that means we need more basic research about.
การ พัฒนาเทคโนโลยีนิวเคลียร์ก็เพื่อรองรับสภาพการเติบโตทางเศรษฐกิจ เมื่อเศรษฐกิจเปลี่ยน สังคมเปลี่ยน กำลังการผลิตของเตาปฏิกรณ์ก็ต้องเปลี่ยนตามไปด้วย ไทยมีเครื่องปฏิกรณ์ปรมาณูเพื่อการวิจัยเพียงตัวเดียว ภายใต้การดูแลของสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ มีกำลังการผลิตต่ำกว่าเกาหลีใต้ สิบห้า เท่า มีอายุการใช้งานนานกว่า ห้าสิบ ปีทำให้ประสิทธิภาพของเครื่องผลิตรังสีถดถอยลง อีก ห้า ปี เครื่องปฏิกรณ์ตัวนี้ก็ต้องปิดตัวลง เมื่อนั้นไทยจะต้องนำเข้าเภสัชรังสี มูลค่าปีละ สามร้อย ล้านบาท
จริงๆเราต้องการได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐบาลนะคะเพื่อให้โครงการนี้สำเร็จ เพราะว่านอกจากจะเป็นประโยชน์ทางด้านของสุขภาพของประชาชนแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยมันยังให้ประโยชน์ในด้านของการประยุกต์ใช้ประโยชน์ต่างๆในทุกๆด้าน ทั้งในด้านของเกษตร ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านอุตสาหกรรม
สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ มีแผนเสนอติดตั้งเครื่องปฏิกรณ์ขนาด สิบถึงยี่สิบ เมกะวัตต์ต่อรัฐบาล และพัฒนาการใช้รังสีไซโคลตรอน เพื่อการปรับปรุงพันธุกรรม และเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร เฉกเช่นเดียวกับเกาหลีใต้ ชุติมาอนันตสวัสดิ์ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน